สวัสดีค่ะ น้องนะคะ วันนี้จะมารีวิวตัว วี เอส ค่ะ วี เอส ค่ะ วี เอส นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ควบคุมน้ำหนักนะคะ ตัวนี้มีข้อดียังไง สามารถช่วยกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการเผาผลาญของร่างกายนะคะสำหรับคนที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป อัตราการเผาผลาญของร่างกายจะลดลง ตัวนี้ช่วยได้นะคะ น้ำตาลในเลือดก็ลดลงด้วยนะคะ และสามารถช่วยในเรื่องของการควบคุมฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนที่เกิดจากความเครียดนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ตัวนี้ลดความอยากทำให้เรากินได้น้อยลงนะคะ วิธีการบริโภคก็คือ ในหนึ่งกล่องเนี่ย เมื่อแกะมาแล้วซองจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หนึ่งซองละลายได้ทั้งน้ำเย็นและน้ำธรรมดานะคะ วันหนึ่งทาน หนึ่งถึงสอง ซอง เวลาทานให้ทานก่อนอาหารนะคะ จะช่วยได้ในทุกเรื่องที่บอกมาเลยค่ะ เมื่อใช้แล้วหุ่นก็จะดีนะคะ ดีอย่างเป็นธรรมชาติเลยค่ะ วี เอส ค่ะ